วันนี้นะครับผมมาเล่นเกม Free Fire ผมจะมาแบกแรงครับ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า มาโดดที่วงฟ้าครับ รอโดดก่อนครับ ตอนนี้โดดถึงแล้วนะครับ เก็บเกาะหมวกสามมา วันนี้ไต่แรงขึ้นมาสเตอร์ เก็บซองควงมาพันยา มันโดดลงมาครับ โอ้ย เรื่อง เก็บไปหนึ่งครับ รอคน อันนี้งงอยู่ว่าจะไปไหน เรื่องเรื่องคุณเลยนะ ผมบอกผมบอกไม่รู้พูดเลย ตอนนี้หาฟาร์มของก่อนนะครับ โอ้โหนี่โอ้เก็บไปสอง ตอนนี้โดนลุม จะไงเพื่อนเพื่อนตายแล้ว พันยาก่อน
เล่นเกมหรือกระโดด
หาฟาร์มของ
เห็นหน้าเดี๋ยว
สแกนหาคน
คิว อาร์ code แป๊ะแป๊ะ
นะครับ ตอนนี้หาฟาร์มของครับ เพื่อนก็กำลังจะไปชุบครับ อันนี้เป็น อี พี หนึ่งของ ของเกม Free Fire นะครับ ผมช่อง O Energy กำลังจะไปชุบเพื่อนนะครับ วิ่งหาของแล้วก็หาเหรียญครับ วันนี้มีแปดร้อยชุบได้ครับ ผมใช้ตัวสัตว์เลี้ยงมังกรสแกนหาคนที่หมู่บ้านริมน้ำว่ามีคนหรือเปล่า และก็พบว่ามีอยู่สอง คน นี่ขึ้นบ้านมาเปลี่ยนปืนเพราะว่าลูกกระสุนซอง ซองควงผมเหลืออยู่หกกลัวว่าถ้าไปสู้ ถ้าไปสู้สองคนแล้วจะลูกกระสุนหมดแล้วต้องใช้สกายิงไม่น่าไหวก็เลยเปลี่ยนเป็นปืนไบซันครับ มาก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยน กลับแต่ตอนนั้นก่อนหน้านั้นลืมเปลี่ยนครับ กำลังจะวิ่งไป ชุบเพื่อน นะครับ นี้เป็น อี พี แรกของ O Energy มาลงน้ำกันหน่อยครับ ช่วงนี้ร้อนนะ วันที่ เดือนเมษาครับ ตอนนี้เจอเหรียญนั่นน่ะเก็บมา แล้วผมเห็นศัตรูสองคนน่ากำลังจะกำลังจะวิ่งมาแลกของครับ ผมก็รอครับรอแล้ว แต่ นิดเม็ดเดียวไม่ตายยิงสี่ดาวเลยครับ น่าจะเพื่อนมันน่าจะรีบมาชาร์จผมครับแต่ผมก็ยิงไปนิดหน่อย ไม่รู้ว่าเจ็บหนักหรือเปล่า แล้วก็วิ่งไปติดขัดนิดหน่อยก็ยิงแดงสองเม็ด ยังไม่ตายครับ ยังไงจังหวะนี้ ยิงไม่ไม่โดนเปลี่ยนเป็นใบซันแล้วโอ้ย ยาก่อนครับ เก็บสกามาครับ เพื่อนที่ชุบมาก็มาเก็บศพศัตรู ที่ผมสังหารไปนะครับสี่คิวตอนนี้ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า หาแลกของ นะครับ วิ่งไล่เก็บของครับ ต้องรีบเข้าวง เพราะวงก็ แรงอยู่นิดนึง วิ่งแบบนี้กลัวโดนงัดหัวมาก ใช้ดาบ เดี๋ยวต้องทิ้งดาบด้านหน้า วิ่งลงน้ำซะหน่อยเดี๋ยวนี้ร้อน กระโดดต่อยแอ๊กแอ๊กไปงั้นแหละ วิ่งหาศัตรู โอ้ยด้านหน้ามีคนนะเพื่อน โอเครู้แล้วรู้แล้ว อ้อมก่อนครับเพราะว่าถ้าวิ่งไปอย่างนั้นโดนยิงหัวแน่ๆ
เฮ้ยนี่ใครใส่ได้
ไต่แรงขึ้น master นะครับ อีกไม่นาน
ใส่คู่ใส่ตัวนี้
แล้วเจอศัตรู วิ่งเข้ามายิงไม่โดนนะครับแล้วมันมาทางนี้แล้วผมก็ยิงไม่โดนอีกนั่นเลย แล้วก็ตั้งไอ้วอลเร็วอยู่ แล้วก็ยิงมันยิงไม่โดนอีกแล้วยิงเพื่อนยิงไปก่อนครับมีด้านหน้าอีกตัวหนึ่ง แล้วผมก็งัดหัวแดง ดูศพมันก่อนครับ ว่ามีของไหม หาแลกตู้อีก ตู้ขายดีมาก ขายดีมาก ซื้อทุกเกม ตอนนี้เข้าไปไม่ได้ แล้วก็ทิ้งยาให้เพื่อนนะ โอ้ยเดี๋ยวเราไปค้ำตรงบ้านอันนี้เนาะ โอเคโอเค โทษทีครับโทษทีครับพูดผิดครับเมื่อกี้ที่บอกว่าไปแคมป์ ตอนนี้ก็เดินหา ศัตรู จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า เก็บ เก็บกล่อง วิ่งมาเหยียบเหรียญ แล้วเจอศัตรูแล้วยิงเลยลูกนี้ แดง แดง แดงแดง มันไม่ตาย เมื่อกี้เหมือนเห็นคนอยู่ตรงปล่องครับ แต่ไม่มี น่าจะตาฝาด ลองเลยอีกที เอาไม่มี น่าจะตาฝาดอีกรอบ แล้วยิง เพื่อนลาด แล้วยิงไปอีกทีไม่ตาย โดนไม่เต็ม งัดหัวไม่โดนด้วย ไม่เก่งครับ จังหวะนี้ไม่ ไม่น่ารอดเพราะว่าผมโดนลุมสองสามตี ไม่น่าไหว โดนลุมทุกทิศทาง ไม่รู้จะไปไหนต่อ คนยากจน ทุยกระโดดมาเก็บกล่องอีกที แล้วเจอคน มันยิงด้านหน้าแต่ผมไม่ตาย เพราะผมมีแอนโตนิโอกับซานิส แล้วก็ทัศยะเพื่อลาดไปอีกดอกหนึ่ง แล้วจังหวะนี้ขึ้นบนบ้านไม่ได้เพราะเป็นคนตั้งไอวอลเอง ก็มาหาปั๊มเกาะ แล้วเพื่อนยิงซองพวงคิดว่ายิงศัตรูแต่ยิงไอวอลที่ผมตั้งไว้ แล้วมาดูศัตรูตรงนี้มันก็หายไปแล้วครับ มันวาร์ปได้เหรอ แล้วเพื่อนโดนยิงดาว จังหวะนี้ต้องรีบไปชุบ โอ้ยโอ้ยชุบได้นะ ชุบได้นะ โอเค โอเค เดี๋ยวไปชุบ เอาแล้วมีคนอยู่ด้านบน แล้วยังไง แล้วผมยิงหัวไปแดงๆ แล้วก็จะซ้ำ จะซ้ำแต่โดนเข้าหลังแล้วผมจะซ้ำไม่ได้ แต่ก็ตุยเย่ไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ โอ Energy ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ อี พี สอง ในอีกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ